เมื่อเดินซื้อสินค้านะคะในประเทศบรูไนจะพบว่าส่วนใหญ่เป็นสินค้านำเข้าค่ะจากหลากหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยเอง เช่นผักและก็ผลไม้ค่ะ ส่วนใหญ่สินค้าที่เห็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตในบรูไนเป็นสินค้าอาหารนำเข้า ทั้งของสดของแห้งและของแช่แข็งล้วนมาจากต่างประเทศ เช่นมาเลเซีย ฟิลิปปินส์และออสเตรเลียเป็นต้น โดยมีส่วนน้อยที่เป็นของประเทศบรูไนเอง คนไทยเป็นหนึ่งในผู้ค้าที่ส่งสินค้าอาหารไทยเข้าไปขายในบรูไน รวมถึงผักและผลไม้สด บริษัทสินไทยในบรูไนเป็นหนึ่งในบริษัทที่นำเข้าสินค้าไทย ผู้จัดการบอกว่าจะมีการสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทแม่ที่เมืองไทย โดยมีการบรรจุสินค้าเป็นอย่างดีก่อนมาถึงบรูไน
มันใช้เวลาบินไม่นานนะคะ มันก็ยังอยู่ในสภาพเดิม คือของทางโน้นเขาจะคัดให้เราแบบอย่างดีมาเลยอะค่ะ ก็มาทางนี้ แต่ยังถ้าเป็นพวกอะไรอะผักสลัดใบที่มันอ่อนๆนะคะ ผักที่มันอ่อนแอนิดนึงเราก็จะใส่เป็น เยลลี่อะค่ะมาให้ ก็คือเราใส่เยลลี่เข้ามาความเย็นก็คือเปิดมาก็ยังอยู่
จากนั้นก็จะมีการจำหน่ายสินค้าไปตามร้านค้าและห้างต่างๆในบรูไน
ไม่ส่วนมากซุปเปอร์นี่เราไม่ค่อยได้ เข้าไปเท่าไหร่ ในของซุปเปอร์นี่ของไทยน้อยนะคะ ส่วนมากมันจะเป็นของ มาจากที่อื่นมากกว่าไม่ใช่ของไทย ส่วนมากที่เอามานี่มันจะเป็นขายเฉพาะร้านคนไทยอะค่ะ ที่ว่าเป็นเปิดร้านแล้วก็ขายคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารไทยอะค่ะ คนบรูไนซื้อส่วนน้อย
ผู้จัดการคนนี้บอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนไทย แต่เนื่องจากคนไทยอาศัยอยู่ในประเทศน้อยลง อัตราการซื้อสินค้าก็น้อยลงตามไปด้วย เราไปที่ร้านค้าที่นำสินค้าไทยเข้ามาขายในบรูไน คุณรัฐธิดาอยู่ที่นี่นานกว่า 10 ปีแล้ว เธอได้เปิดร้านและมีคู่สมรสเป็นชาวบรูไน
สินค้าในร้านนี่ก็โดยส่วนมากจะนำเข้าจากประเทศไทย ก็มีหลายอย่างค่ะ มีทั้งของกินของใช้เสื้อผ้าหลายๆอย่าง ก็โดยส่วนมากก็จะมีเป็นสินค้าฮาลาลที่ กลุ่มทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติที่จะสามารถจับจ่ายซื้อ กันได้
แม้ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนไทย แต่ก็มีลูกค้าชาติอื่นมาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆ โดยเธอบอกว่าคนบรูไนนิยมซื้อน้ำพริกและน้ำจิ้มสุกี้ ในขณะที่คนไทยจะนิยมซื้อพริกแห้งและพริกป่นเพื่อนำไปปรุงอาหาร เธอพูดถึงรายได้ที่ร้านในปัจจุบัน
ถ้าสำหรับ ตัวส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ว่าดีนะคะ เพราะว่าเราก็มาอยู่นี่นานแล้ว แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้ดีกว่าแต่ก่อนไหม ก็คงยังอยู่ในสภาวะที่ยังนิ่งอยู่ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจด้วย ถ้า แต่ก่อนนี้ก็คือคนไทยจะมาทำงานที่นี่กันเยอะ แต่เดี๋ยวนี้แรงงานเขาก็เริ่มอยากจะเปลี่ยนประเทศบ้าง ก็เหมือนอย่างเราอยากเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เปลี่ยนไปหลายๆประเทศ ทีนี้ก็เลยทำให้แรงงานอาจจะลดน้อยไปบ้าง แต่ถามว่ากระทบไหมก็ไม่กระทบเพราะว่าเราไม่ได้จับแต่กลุ่มคนไทย
เธอมีแผนที่จะประกอบอาชีพในบรูไนต่อไป โดยเธอเล่าให้ฟังว่าถ้ากลับเมืองไทยในตอนนี้ ก็อาจจะต้องคิดนานหน่อยว่าจะประกอบอาชีพอะไรที่นั่น เพราะเมืองไทยมีการแข่งขันที่สูงกว่าบรูไน